สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันอังคารที่ 4 กรกฎาคมครับตามกันต่อนะครับสำหรับฮานอย เด่นวันนี้นะครับ36ครับมากับ 0458 3มา36ครับ30 34 35 38 6มา60ครับ64 65 68หลัก107นะครับผม736ครับ730 734 735 738 760ครับ764 765 768นะครับ3ชุดนะครับฮานอยเน้นไปที่36ครับ30แล้วก็60 3ตัวชุดเน้นนะครับหลัก107ก็ใส่7เนาะ736ครับ730 760นะครับสำหรับฮานอยนะครับก็ถือว่าเป็นรวมมิตรก็ใช้ได้ทุกนอยนะครับ มาก็หยุดเนาะใครชอบ4นอยพิเศษคือหมายความว่าเฉพาะกิจ พิเศษปกติ VIP ก็ลองเอาชุดเน้นไปตำดูนะครับขอให้โชคดีครับ